เขาว่ากันว่าคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นกับความตายจะสามารถย้อนเวลาได้ แต่ปัญหาก็คือช่วงเวลาที่ผมย้อนมาเนี่ย
เฮ้ย
มันทำให้ผมต้องมาเจอกับคนที่โคตรไม่อยากเจอ
ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย
พ่อ
รุ่นเราคราวเดียวกันเรียกพ่อทำไมเนี่ย
พ่อ
พ่อมึงตายเหรอ
เออพ่อกูนี่แหละ
มึงจะทำไมก๊อตไอ้ลูกเวรสร้างเรื่องกูตลอดเวลา
เฮ้ยพ่อ ก็สมัยก่อนนะพ่อเป็นถึงหัวโจกประจำซอย
มึงเป็นคนฉลาดนะเว้ยสนใจเข้าแก๊งกูไหม
ที่เชื่อมั่นซะเหลือเกินว่าตัวเองน่ะยิ่งใหญ่เหนือใคร
ชื่อแก๊งนะเว้ยดุดันหน้าเกรงขาม
กองแก๊งเปล่า
แก๊งเจ้าโลก เจ้าโลกพังงา
หนทางหากินของเขาเหรอ
คือการเก็บค่าคุ้มครองร้านค้าต่างๆตามย่านนี้เออเดี๋ยวลุง ค่าคุ้มครองอะ
สิบบาท
สิบบาทก็เอามาดิ
มึงจ่ายกูไม่ใช่กูจ่ายมึงอะไรวะ
ถึงจะดูห่วยไปบ้างแต่เรื่องผู้หญิงก็ต้องยอมเขาแหละครับ
ทนเจ็บหน่อยนะ
แบบนี้เจ็บแค่ไหนก็ยอม
โอ้โหสวยจนเคลิ้มเลย
แล้วถ้าเปรมเป็นอะไรไปแล้วบิวจะทำยังไง
สัญญาได้ไหมอย่าไปมีเรื่องกับใครอีก
มึงไม่ต้องไปรีบไป
ไม่ต้องผมถามตรงๆเลยสมมุติว่าคุณติดคุกแล้วทิ้งลูกเอาไว้คนหนึ่ง
สมมุติจะอนาถเลย
แล้วคุณจะมีวิธีเลี้ยงลูกยังไง
มันจะโกรธจะเกลียดจะด่ากูยังไงก็ได้แต่มันต้องมีชีวิตที่ดีกว่ากู
เชี่ยซึ้งว่ะ
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ยปล่อยกูก๊อต
บิวบิวชอบดูหนังไหม
ชอบ
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งถ้าบิวไม่ติดอะไรอ่ะเราไปดูหนังกันไหม
ยิ้มอะไรอ่ะ เออบิวถ้าไม่มีอะไรแล้วเรากลับก่อนนะ
จ้ะ
ไปเจอกัน
นะ
เจอใคร